อย่าไปสนใจเนื้อหาวันนี้โกรธเพราะเรื่องอะไรอ๋อในกอมันทำไม่ดีวันนี้ดีใจเพราะเรื่องอะไรอ๋อในขอเขาทำดีไม่ต้องสนใจเนื้อหาแต่พอทุกข์ขึ้นมาหรือสุขขึ้นมาดูเลยว่าสุขหรือทุกข์นั้นเนี่ยก็เป็นของไม่เที่ยงเพราะเนื้อหามันจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยแหละเดี๋ยวไม่ทุกข์เรื่องนี้ก็ไปทุกข์เรื่องโน้นไม่ทุกข์กับในกอก็ไปทุกข์กับในขอไม่ทุกข์กับในขอก็ไปทุกข์ในคอแล้วผู้ที่แวดล้อมเราก็เต็มไปด้วย บุคคลประเภทดินมหาปฐพีเราก็ทุกข์ตายเลยใช่ไหม ขับรถไปในกรุงเทพโมโหรถคันโน้นก็ไปเจอรถคันใหม่นะโมโหรถคันใหม่ก็ไปเจอรถคันใหม่อีกใช่ไหมโยมก็ ทุกข์ทั้งวัน